เจริญพรญาติโยม วันนี้เป็นวันอังคารที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2566 ตื่นเช้ามาก็อยากจะสนทนาธรรมหรือว่าคุยเรื่องธรรมะให้ฟังว่า พระพุทธเจ้าตรัสกับปัญจวัคคีย์ว่าสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นควรจะเรียกว่าเป็นความทุกข์ ในความเข้าใจของอาตมาก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าความทุกข์ก็คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนนั่นเอง ความที่กายไม่เที่ยงแท้แน่นอนดำรงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ สิ่งที่จิตใจไม่เที่ยงแท้แน่นอน มั่นคงแล้วก็ดำรงอยู่ไม่ได้นั่นแหละครับ เรียกว่าเป็นความทุกข์ สรุปรวมก็คือความเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องกายเรื่องใจนั้นเป็นตัวทุกข์ เป็นตัวทุกข์ได้อย่างไร เป็นตัวทุกข์ก็เพราะว่าจิตใจของเรานั้นไปยึดมั่นถือมั่นในกายใจ ไม่ต้องการให้เปลี่ยนแปลง พอเปลี่ยนแปลงไปก็จึงกลายเป็นทุกข์ ถ้าร่างกายและจิตใจมั่นคงตามที่เราต้องการ ตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะทำให้ไม่เป็นทุกข์ แต่ว่าความจริงของโลกและชีวิต ทั้งกายและใจย่อมเปลี่ยนแปลงไปเสมอ ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าสิ่งใดเปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงจึงเป็นตัวทุกข์นั่นเอง บอกว่าแล้วก็ยังมีบาลีที่มาสนับสนุนว่าสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ที่มีความหมายว่าขันธ์ห้านั่นแหละเป็นตัวทุกข์ คือกายใจเรานั่นแหละครับ ขันธ์ห้าก็คือกายและใจของเราเป็นตัวทุกข์ เป็นตัวทุกข์ก็เพราะว่าเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ฉะนั้นจึงมีคำว่าเรา เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่ากายใจนี้เป็นเราเป็นของเรา ถ้าเราจะออกจากทุกข์ได้ เราก็ต้องเลิกยึดมั่นถือมั่นว่ากายใจนี้เป็นของเรา แต่ว่า เราจะเลิกยึดมั่นได้อย่างไรในเมื่อเรา ยึดกันมานมนานแล้วว่ากายใจนี้เป็นเราเป็นของเรา ก็ด้วยการ ต้องเจริญวิปัสสนาแล้วครับ ก็คือการเจริญกรรมฐาน แล้วก็เจริญวิปัสสนา พระพุทธองค์จึง ตรัส ให้เราต้องเจริญวิปัสสนาต้องเจริญกรรมฐานเพื่อ การ ที่เราจะละความยึดมั่นถือมั่น ว่ากายใจนี้เป็นของเรา ถ้าเราเลิกยึดมั่นถือมั่น ว่า เป็นเราได้แล้วเราก็จะไม่ทุกข์ ที่เราทุกข์กันทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นว่ากายใจนี้เป็น เราเป็นของเรา แต่ว่าความเป็นจริงเมื่อเราเจริญวิปัสสนา ถึงขั้นที่สามารถ หลุดพ้นหรือว่ายก ตัวตนออก ไปเสียได้ เราก็จะไม่ทุกข์ เราก็จะเห็นความจริงของธรรมชาติ ว่ามันเป็นอย่างนั้น กายก็เป็นอย่างนั้น ใจก็เป็นอย่างนั้นตามธรรมดาของธรรมชาติ มันจะไม่มีเรา มีแต่ กายเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลง มีแต่ใจเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงไม่มีเรา มันไม่มีตัวเราเข้าไป ยึดในการที่กายใจนั้นเปลี่ยนแปลงมันมีแต่ธรรมชาติ แต่ว่าด้วย อวิชชาหรือความหลงผิดของเรา เราจึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่า กายนี้เป็นเราใจนี้เป็นเราจึงทำให้เราเป็นทุกข์นั่นเอง ก็บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนั้นล้วน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเพราะในระบบ สุริยะจักรวาลหรือว่าจักรวาลไหนๆก็แล้วแต่ ต้องมีการหมุนวนเรียกว่าเป็นวัฏฏะสงสาร เมื่อเกิดการหมุนวน ก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเปลี่ยนแปลงก็เราก็ ไม่ได้ดังใจเพราะเราต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มั่นคงตามที่เราต้องการ เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงไปก็คือความทุกข์ แต่ว่าเมื่อใดที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นอย่างที่เราต้องการเราก็ไม่เป็นทุกข์ แต่ว่าความจริงของ จักรวาล ความจริงของโลกและจักรวาลความจริงของธรรมชาตินั้นย่อมมีความเปลี่ยนแปลงไปเสมอ ฉะนั้น เขาถึงบอกว่าขันธ์ห้านั่นแหละเป็นตัวทุกข์โลกนั่นแหละเป็นตัวทุกข์เพราะว่ามีความเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆจึงไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ ฉะนั้นเราต้องอยู่ใน ธรรมชาติให้ได้ เราต้องยอมรับ แล้วก็เลิกสงสัย เข้าใจ แล้วก็ปล่อยวางได้ในที่สุดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของมันเช่นนั้นเอง ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะ ไม่ทุกข์เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละครับ ที่เราทุกข์เพราะเราเข้าไปยึด ว่า กายเราเปลี่ยนแปลงใจเราเปลี่ยนแปลงจึงทำให้เราทุกข์ ถ้าเราเข้าใจ โลกและความเป็นจริงเราก็จะไม่เป็นทุกข์ เราจะเลิกสงสัยในสิ่งต่างๆว่าทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ เพราะเราเข้าใจความจริงนั่นเอง เพราะว่ามันไม่มีสิ่งใดๆที่เป็นไปตามที่เราต้องการ เพราะว่าสิ่งต่างๆนั้นล้วนเป็นไปตามธรรมดาของธรรมชาติเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นแหละครับ แต่ว่าเราเข้าไปยึดจึงทำให้เราทุกข์ ถ้าเราไม่ยึด มั่นถือมั่นในธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างที่เราต้องการแต่ว่าเราเข้าใจ ธรรมชาติว่าเป็นของเขาอย่างนั้นเราก็อยู่กับธรรมชาติโดยไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะว่า ทั้งกายและใจนี้ล้วนไม่ใช่ของเราเป็นแต่ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจะ เราจะเข้าใจจริงแล้วก็จะ รับรู้แล้วก็ เห็นแจ้งได้ก็ด้วยการเจริญวิปัสสนาเท่านั้นแหละครับ ที่เท่าที่อาตมาพูดนั้นก็เป็นแค่ความคิด เป็นแนวทางให้ ผู้ที่สนใจใฝ่ในธรรมนำไปพิจารณาแต่ว่าเราจะเห็นแจ้งได้ก็ด้วยการเจริญวิปัสสนาหรือว่าเจริญกรรมฐานที่ถูกต้อง จนท้ายที่สุดออกจากความทุกข์ได้ด้วยความเข้าใจจริง แค่เราคิดและเข้าใจตามนั้นอาจจะยังไม่พ้นทุกข์ได้แต่ว่าถ้าเรา ปฏิบัติ เพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงเราจะพ้นทุกข์ได้ในที่สุดเพราะเห็นว่าสิ่งต่างๆล้วนเป็นไปตาม ธรรมดาของธรรมชาติเท่านั้นเองเจริญพร สรุปว่าทุกข์ก็คือการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง อาการของทุกข์ ก็คือการที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในกายใจนี้ว่าเป็นเราเป็นของเรา กายใจหรือคือรูปนามนั้นล้วนเป็นแค่สสารและพลังงานของธรรมชาติ กายใจนี้หรือว่าร่างกายเราเนี้ยเป็นแค่ธรรมชาติ เท่านั้นเอง และสิ่งที่เราจะหมดทุกข์ได้ก็เพราะ ความไม่มีคือไม่มีการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นหรือว่านิพพานนั่นเอง ที่ทุกข์ก็เพราะเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่า เป็นเรา ความจริง รูปนามกายกับใจนี้ไม่มีเราไม่ใช่ของเราเป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นเอง มันเป็นเพียงแต่ธาตุตามธรรมชาติที่เกิดดับ ของเขาอย่างนั้นแหละครับ เราไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเจริญพรขอฝากไว้นะครับ ส่วนวิธีปฏิบัติก็ต้องมีการเจริญสติปัฏฐานสี่ คือการมีสติ หรือว่าเรียกว่าสัมมาสติมีความรู้สึกตัวให้เป็นก่อน แล้วก็มาเจริญสติปัฏฐานสี่ที่เรียกว่ากายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาและก็ธัมมานุปัสสนา โดย มีความรู้สึกหรือว่าเรียกว่าสติกำหนดพิจารณากายเป็นอารมณ์ว่า กายนี้ สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เรียกว่ากายานุปัสสนาก็คือการที่มามีสติกำหนดพิจารณากายว่ากายเนี้ยเป็นแต่ รูปเป็นแต่สสารเป็น แต่เพียง เรียกว่าเป็นธาตุดินน้ำไฟลม ไม่ใช่สัตว์หรือว่าบุคคลตัวตนเราเขาแต่ว่าที่เรา เข้าใจทุกวันนี้คือเราไปยึดว่า ก้อนธาตุนี้แหละครับเป็นเราความจริงเป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ เราก็จะเห็นเพียงแต่ก้อนธาตุ เคลื่อนไหว ไปตามสภาพของเขา ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้เรียกว่า กายานุปัสสนาคือการเห็นกายตามความเป็นจริงว่ากายก็สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั่นเอง แล้วก็ การที่เรา มีสติกำหนดพิจารณาเวทนา คือ สุขก็ตามทุกข์ก็ตามแล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์เป็นอารมณ์ นึกเป็นอารมณ์อยู่เสมอเป็นอาการของจิตว่าเวทนานี้ก็สักแต่ว่าเวทนา ไม่ใช่สัตว์ บุคคลตัวตนเราเขาเรียกว่าเวทนานุปัสสนา เรียกว่าเป็นอาการของใจที่ เกิดขึ้นจะเป็นสุขก็ตามทุกข์ก็ตามไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามมันเป็นอาการของใจหรือว่าเป็นอารมณ์ที่เกิดกับใจ มันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันเป็นแต่เพียงอาการที่เกิดกับใจเท่านั้น ถ้าเราพิจารณาแล้วเราจะเห็นว่ามันเป็น อาการของจิต ที่คิดปรุงไปเป็นสุขทุกข์นั่นเอง ความจริงมันไม่ใช่ตัวตนของเราหรอกครับแต่นี้เราไปคิดว่าสุขทุกข์นั้น เรียกว่าอาการของจิตนั้นเป็นเรานั่นเอง แล้วก็มีสติกำหนดพิจารณาใจที่เศร้าหมองหรือผ่องแผ้วเป็นอารมณ์ว่าใจนี้ก็สักแต่ว่าใจ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกว่าจิตตานุปัสสนา คือการมี สติ กำหนดพิจารณาจิตของเรานั่นแหละครับที่อาการของจิตที่มันเกิดขึ้นว่าบางครั้งจิตเราก็เศร้าหมองบ้างบางครั้งจิตเราก็ผ่องแผ้วบ้าง เนี่ยมันเป็นเรื่องของใจหรือว่าจิตใจนั่นเองที่มันเกิดกับใจเรามันก็เกิดดับของมันอย่างนั้นแหละครับเราไปบังคับบัญชาไม่ได้นั่นเอง ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้เขาเรียกว่าจิตตานุปัสสนา แล้วก็ สติกำหนดพิจารณาธรรมที่เป็น กุศลหรืออกุศล ที่บังเกิดกับใจเป็นอารมณ์ว่าธรรมนี้ก็สักแต่ว่าธรรมไม่ใช่สัตว์ บุคคลตัวตนเราเขาเรียกว่าธรรมานุปัสสนาเรียกว่าเมื่อเรามีอายตนะกระทบอายตนะภายในอายตนะภายนอกกระทบกันแล้วเกิด อารมณ์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้น เรียกว่าจะเป็นในส่วนของความดีที่เรียกว่ากุศลหรือว่าความชั่วที่เป็นที่เรียกว่าอกุศลก็ตามที่เกิดขึ้นกับใจเราเนี่ย ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้เราก็เห็นว่ามันเป็นแต่เพียงอารมณ์ ที่เกิดดับขึ้นมันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันแต่เป็นอาการของใจนั่นเอง ถ้าเราแยกส่วนทั้งกายเวทนาจิตธรรมเราจะ เห็นเป็นสองส่วนว่ามีแต่ กายกับใจ กายนั้น ก็เป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติหรือเรียกว่าเป็นรูป เป็นสสาร เป็นดินน้ำลมไฟเรียกว่ากายานุปัสสนาหรือว่ากายนั่นแหละครับ ถ้าเราพิจารณาเราจะเห็นว่าเป็นแต่เพียงก้อนธาตุ ตามธรรมชาติที่เกิดขึ้น ตามธรรมชาตินั่นแหละครับมีการเกิดดับเป็นธรรมดาเราก็ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น นี่ก็คือกาวิธีที่เราจะออกจาก ความทุกข์ได้เราก็ต้องเจริญวิปัสสนาอย่างนี้แหละครับด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ การเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยคือวิธีที่จะออกจากทุกข์ ส่วนใจนั้น ที่ประกอบไปด้วยเวทนาจิตและธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของจิตใจ ทั้งอาการของสุขทุกข์ก็ตาม เป็นอาการจิตที่เศร้าหมองก็ตามเป็นความรู้สึก ที่เกิดขึ้นกับจิตใจที่จะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตาม จะเป็นเรื่องของความดีความชั่วก็ตาม มันล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของใจ มันไม่มีตัวตนบุคคล เราเขาไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นแต่เพียงเรื่องของจิตใจ เรื่องของความคิดความคิดก็คือ การทำงานของจิตนั่นเอง แล้วก็เราก็อย่าเข้าใจว่าโอ้ร่างกายที่เราไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันมีแต่กายกับใจเท่านั้นเองพอกายกับใจมารวมกันเราก็ไปยึดมั่นว่านั่นเรานั่นของเรานั่นเป็นเราจึงทำให้เราเป็นทุกข์ ถ้าเราจะออกจากทุกข์เสียได้เราก็ต้องมาเจริญวิปัสสนาด้วยวิธีนี้แล้วครับ จนในที่สุด ท้ายที่สุดเลยเราจะเห็นว่าไม่มีเรา ถ้าเราไม่มีเราได้ปฏิบัติ จนถึงขั้นว่าไม่มีเราเราจะเห็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นถ้าเราเห็นได้อย่างนี้จากการเจริญวิปัสสนาตามที่บอกเราก็จะ พ้นทุกข์ได้ในที่สุดเพราะในเมื่อไม่มีเราก็ไม่มีทุกข์เจริญพร